สวัสดีค่ะนักศึกษาเทียบโอนวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ ในเรื่องของการเพิ่มแบนเนอร์เนื้อหาและการเชื่อมโยงเว็บไซต์ภายนอกนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะก็ให้นักศึกษาได้เตรียมภาพแบนเนอร์นะคะ ซึ่งทำมาจากโปรแกรม Adobe Photoshop ก็ได้นะคะ ขนาดก็ตามที่กำหนดแต่ว่ามันก็ก็ไม่ไม่โตมากนะคะ ครูก็จะเตรียมแบนเนอร์อยู่สองแบนเนอร์ก็คือแบนเนอร์ศูนย์หนึ่งกับแบนเนอร์ศูนย์สองนะคะ เก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราใช้เป็นโฟลเดอร์กระบองเพชรนะคะ และเก็บเก็บอยู่ใน Image นะคะ รูปภาพทั้งหมดที่อยู่ในเว็บไซต์จะต้องเก็บอยู่ในในโฟลเดอร์ที่เราทำไซต์เอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่เก็บอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนั้นนะคะ เวลาที่เราอัพขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์นะคะ มันจะมองไม่เห็นรูปภาพนะคะ จะเกิดปัญหาเกิดขึ้น แล้วก็ตอนนี้นะคะคุณครูก็จะแทรกรูปภาพโดยสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือลิงก์ของเนื้อหาที่เราจะเชื่อมโยงไปนะคะ แล้วก็ข้อความนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะแทรกให้นักศึกษาดูว่ามันมีอยู่สอง สองแบนเนอร์นะคะ ก็เข้าไปที่โปรแกรม Dream แล้วก็อันนี้ครูจะแทรกไว้ในเพจหกนะคะ ร้านค้าแนะนำ เมื่อคลิปที่แล้วเราก็ได้แทรก YouTube เข้าไปแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะแทรกในส่วนของเมนูที่อยู่ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งก่อน เอฟ สิบสอง เดี๋ยว เอฟ สิบสอง ให้ดูว่าตำแหน่งที่เราจะแทรกไหนอยู่ตรงไหนนะคะ เห็นไหมคะ คุณครูจะแทรกแบนเนอร์ที่เป็นรูปภาพอยู่อยู่ส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวไปที่โปรแกรม Dream เลยการแทรกรูปภาพไปที่ Image ตรงนี้ค่ะนะคะนักเรียนค่ะ นักเรียนคลิกมาที่ เอช ที เอ็ม แอล นะคะ เลือก Image นะเสร็จแล้วก็จะกระโดดไปที่โฟลเดอร์กระบองเพชร แล้วก็ครูวิภาวี แล้วก็ Image นะคะ แล้วก็หาแบนเนอร์ที่เราได้เตรียมเอาไว้เป็นรูปภาพนะคะ แบนเนอร์อ่ะเริ่มจากแบนเนอร์ศูนย์หนึ่งก่อนก็แล้วกันค่ะ คลิกโอเคอ่ารูปภาพมาแล้วนะคะ ขนาดใหญ่มากเลย เดี๋ยวขอย่อเข้าไปนิดหนึ่งนะปรับได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ครูก็กดชิปค้างแล้วกด Enter นะคะ เพื่อที่จะใส่ข้อความ เดี๋ยวใส่ข้อความเข้าไปก่อน อันนี้บอกว่าเก้าเคล็ดลับแคงตัสนะคะอ่ะก็ Copy แล้วก็วาง วางข้อความลงไปเสร็จแล้วนะคะเอา cursor ไว้ด้านหลังกด Shift Enter อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็แทรก Image อีกรูปภาพหนึ่งนะคะ พอดีว่าครูเตรียมแบนเนอร์ไว้สองรูปภาพนะคะ เป็นแบนเนอร์ศูนย์สองก็คลิกโอเคก็เลื่อนมาดูนะคะ อันนี้อาจจะเลยเส้นนี้เป็นเส้นที่กำหนดว่ามันมันเลยของขนาดหน้ากระดาษนะคะ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมากนะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ กด Shift ค้าง Enter ลงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ข้อความข้างล่าง ข้อความของแบนเนอร์ที่สองนะคะ เคอร์เซอร์มันจะกระพริบอยู่แต่เราก็ไม่ต้องไปใส่ใจว่ามันจะอยู่ไหนนะคะ วางไปเลย จริงแล้วแค่เราคลิกที่เส้นสีเหลืองมันก็กระโดดมาให้แล้วว่าข้อความอยู่ไหน อันนี้ก็อาจจะตัดคำหน่อยนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ โอเค โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการเชื่อมโยงนะคะ โดยการกดที่คลิกที่รูปภาพนะคะ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้จะมีลิงก์นะคะ เราได้เตรียมลิงก์จากเว็บไซต์ข้างนอกเอาไว้นะคะ ถ้าหากว่านักศึกษาอยากจะ หาว่าเอ้ยอาจารย์ขาใส่ลิงก์ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวครูลองใส่ลิงก์ตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้ลิงก์ก็คือรูปภาพที่เราจะให้ลิงก์มายังยังหน้าของเว็บไซต์นะคะ อย่างตรงนี้เรื่องเนื้อหาก็จะเป็นของกระปุกนะคะ ครูก็ copy ตรงลิงก์ address ไป นะคะ เนี่ยเสร็จแล้วนะคะเราก็วางลิงก์ตรงนี้ค่ะ Ctrl V วางไปเลยปุ๊บ เว็บไซต์นี้ก็จะถูกลิงก์แล้วนะคะ อันนี้เหมือนกันค่ะ คลิกที่รูปภาพ นะคะ เครื่อง เริ่มปั่นป่วนนะ คลิกรูปภาพมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะอ่าตรงลิงก์ก็จะปรากฏขึ้นมา อันนี้ขอเตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เลยขอตรงนี้เลยละกัน Copy โอเค ว่าง เรียบร้อยค่ะ กด Save Ctrl S นะคะ แล้วก็ เอฟ สิบสอง ตรวจสอบดูว่าเว็บไซต์ของเราถูกต้องตามที่กำหนดหรือเปล่า เห็นไหมคะว่าด้านข้างนะคะ ก็จะมี แบนเนอร์ลิงก์ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้แสดงว่ามันเกินเลยขอบมา มันก็จะมี scroll bar ข้างๆนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงถ้าหากว่าเราอยากให้มี scroll ทั้งทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะของทุกหน้า แล้วก็ Copy หน้านี้นะคะ ไปยังหน้าอื่นไปแท็บที่สองนะคะ เลื่อนลงมาตำแหน่งเหมือนกันเลยค่ะ กด Shift Enter แล้วก็วาง เห็นไหมคะ ก็จะมาแล้ว แล้วก็กด Save ด้วยนะคะ หน้าที่ห้า อันนี้เรา Copy ครั้งเดียวนะคะ เราจะวาง ทุกหน้า ถ้าหากว่าเราทำการแก้ไขแล้วตรงนี้สังเกตจะมี star เล็กๆนะคะ star เล็กๆด้านหลัง เอช ที เอ็ม แอล หมายความว่าเว็บไซต์นั้นยังไม่ได้บันทึกให้กด save ค่ะ เพจสามเหมือนกันนักศึกษาเปิดมาทั้งหมดเลยนะคะเวลาเราแก้ไขแล้วเราอยากให้ให้ตัวของแบนเนอร์อยู่ทุกหน้านะคะเราก็ Copy ครั้งเดียวแล้วก็วางทุกหน้านะคะเห็นไหมหน้านี้ก็ขึ้น star แล้วกดกด save เลยค่ะ กด save กด Ctrl ค้างแล้วกดตัว S นะคะอันนี้ก็คือคีย์ลัดในการทำการบันทึกนะคะใช้ได้กับทุกโปรแกรมกด Shift Enter ก็คือเขาจะ Enter ลงมาบรรทัดหนึ่งนะคะกด Ctrl V ก็คือวางนะคะกด Ctrl ค้างแล้วกด V ข้อมูลที่เรา Copy ก็จะวางลงนะคะกด Ctrl S เพื่อทำการบันทึกนะคะหน้า Index เช่นเดียวกันค่ะหน้าแรกเนาะอืดโอเคหน้าแรกก็อยู่ตรงนี้นะคะเรากดแล้วก็วาง Ctrl S แล้วก็ลอง เอฟ สิบสอง หน้าแรกดูค่ะแคคตัสก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะอพอคลิปต่อไปเดี๋ยวครูจะสอนในเรื่องของการลิงก์นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะในเรื่องของแบนเนอร์ทำแบนเนอร์สวยๆแบบนี้นะคะขอให้นักศึกษาทุกคนทำแบนเนอร์ที่อยู่ด้านข้างจะอยู่ด้านข้างหรืออยู่ส่วนไหนก็ได้แต่ว่าขอให้เป็นแบนเนอร์ที่ลิงก์ไปยังเนื้อหาได้นะคะอันนี้เดี๋ยวครูลิงก์ไปที่เนื้อหาของเว็บไซต์ภายนอกนะคะเห็นไหมคะว่ามาแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ